แฟนครับ เพิ่นอยากฟังเพลงสันแน่
อยากฟังเพลง
อยากให้น้องบาสร้องเพลงมักเบ้ารุ่นน้องกับต้าวหย๋องว่าสัน
แม่แม่
แฟนคลับบ้านต้าวหย๋องอยากฟัง บ้านบอยก็อยากฟังคือกันบัดน่ะ
อยากฟังเพลงไหนอีก
เรวตะฮักดีลาวดีว่าสันว่า
ไผที่เป็นล่าบดีบัดนี้
น้องแอนว่าสันเพิ่นว่า
แม่ เฮาได้บัดนี้
เฮาอ่ะ
สองเท่านั่งเฝ้าเคียงสิ
มักสาวเถ่าอย่างเดียว <laughs>
<laughs>
บอจังซี่ก็ได้พ่อ
ครับ
หนุ่มหน้าเข่าสาวหน้า
แต่ เอาน้องต้าวหย๋องมาแล้วอ่าน้องเต้าหยองมา
ค่ะ
อ่ะ
แล้ว
ขึ้นมาย้อนขึ้นมานี่
โอ้ น้องต้าวหย๋องรอขนาดเลยเมื่อนี้ครับ
ปาด
นี่ครับ
โอ้มาขึ้นหนายบ่อยเทบาทนี่ย่างมา
โอ้
แปดกันไว้บดไว้
โอ้
แปดกันไว้บดไว้พี่น้องสองคนนี่
เออ เอ้ยเบิ่งรอยยิ้มเล่าครับพี่น้องหวานขนาดได้ครับพี่น้องอาจารย์นักดนตรีครับผมอ่าอ่าเดี๋ยวเอามักเบ้ารุ่นน้องก่อน
เอากระเป๋าให้น้องคุณเคยก้อนได้แม่ล่ะมักกันยี่หลีก็ได้
เอ อ
ปาด
บาท อีหล่าจะเฝ้าจับจูดน้องเด้อน้องสั่นบ่ทันได้เศร้าอยู่ได้ลูก
บอสันวันนี้เก่งมาก
เอาจังซี่
เออ
ค่ะเจ้าไหนคะไอ้บอย
อยู่เทิงเวทีหมอลำอยู่ๆสิมาลองเพลงเลยบ่ได้จะต้องล่ำก่อน
เออเออ
แน่ล่ำอีกดิ
บาทปัทมนันเป็นนั่งเอกกินหัวกินหางมาหลายแล้วจะต้องเกี่ยวพระเอกคันมักเบ้ารุ่นน้องเฮ็ดจังใดผู้
เออ เอาเอาดูเอาดูเอาดูเอา
เฮ็ดจังใดผู้เบาซ้ำหน่อยสิมัก
เอาเฮ็ดกันสดๆนะครับพี่น้องอันนี้บ่มีในสคริปต์แล้วครับนอกสคริปต์ล้วนๆเอาอาจารย์ลงศูนย์สันตัวเฮาอ่ะ
โอ้ยตายแล้วคอยบานนี่
บ่ต้องย่านบ่ต้องย่าน สิเก่งมาแต่ใส่หมอลำอ่ะ
โอ้ย ไอ้เกี้ยว นี่ดิ
ลำ
ล่ำมาไหน
เอาก็เกี่ยวเกี่ยวเบาซ้ำน้อยแม่
เกี้ยว โอ้ยก่อนล่ำข่อยอยู่บ้านเนี่ยข่อยคิดบ่ออก
<laughs>
เอากระสันกระสันอายเสียให้ทั้งไฟอายลำก่อนดิ
เออเอาล่ำก่อนค่อยค่อยคิดออก
บักละ มักสาวรุ่นพี่รุ่นแม่เนี่ยมันจังหากินหมันเข้าใจบ่
ปาด
แม่เลยทีครับ
บอย
ฮะ
ปาดเมียพะนะ
บักหลาคือว่าสูงแท้ลูกรุ่นแม่วะนะ
บ่ หมายหมายถึงหมายถึงพ่อ
อ๋อในเนื้อเรื่องเนาะ
บอยศิริชัยกับบ่ตายย้อนสาวเท่านี่ละ
<laughs>
จำไว้เด้อ อย่าไปหามักเด็กน้อย มักรุ่นนี่นี่หูจักเมิดสุยางเฮ็ดแนวกินกระแซบหาเงินกะเก่งทุ่มกะเก่งเข้าใจบ่
แมน อันสุดท้ายเก่ง
เออ
ทุ่มเก่ง
ทุ่มเก่ง ลวดไล่ลี่ล่าเอียงบ่ได้บอกบ่ได้สอนยากเข้าใจบ่ ต้าวหย๋อง บัดนี้สิบห้าขีบสาวเท่าเด้อ พี่ผมเอ๋ย
ปาดพี่ผมเอ้ยพัน
ตาเบิ้ง พี่ผมเอ้ย
พี่ผมเอ้ย
จ๋า
หยองได้มาเห็นเอื่อย
ยองได้มาเห็นเอื้อย
เฮ็ดตาหวานหวานพร้อมรับตาสองเทีย เอ
โอ้ยใบหน้าข่อยอยู่ใส่นอ
อ แม่ลูกของเสน่หา
แม่ลูกของเสน่หา
ปัทมานั้นคนสวย ปัทมานั้นคนสวยบายแก้มเขาพร้อมบายแก้มหูจักบอนนี่ละกำไรของเขาอ่ะ
ปัตตมนันคนสวย
เอาไหม ปัทมานั้นคนสวย
ปัตตมนันคนสวย
อีหลีบ่
หน่วยมโนกสันยิ้ม
หน่วยมโนกสันยิ้ม
งามพอป่านพิมพ์แต้ม
งามพอป่านพิมพ์แต้ม
หยองเหลียวแนมบ่เปิดเบื่อ
น้องคือเตือนคอย
โอ้ย
เพิ่นขึ้นอุ้ยเพิ่นน่ะ
เอาว่าท่านนั้น
เขาพระท่านหยัง
ไว้ล่องเบิงแล้วกันสิบแปดสิบเก้านี่เจ้ามาเฮ็ดทานี่รับรองว่าเรียบร้อยว่าสั้นต่อไป
อุ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นเตือนข่อยแม่เนาะ
เอื้อยบาทเอ้ย
เอื้อยบาทเอ้ย
ครับผม
เหลียวเบิ้งผิวแดงละเรือ จับจับเวลาจับเลยจับเลย
เดี๋ยวเบิ้งผิว
จับจับพี่เลยจ้าจับพี่
จับ อยากจับมองใดทั้งเวทีจับโลด
แก้ให้คอย
มองนี่ละมองเขาสิได้เปรียบเขาอ่ะ
แก้ให้แน่
ฮะ
แก้
<laughs> อิลีติลา <laughs> มาเป็นคักแต่ว่า เอ้ยบาทเอ้ยเหลียวเห็นผิวแดงละเรือ ยามยิ้มกะอ่อนบาน
จ้าก็บ้านนอกเฮ็ดหยังดอก
จำ จำไม่ได้
มันเหี่ยวเนาะ
เอื้อยบาทเอ้ย
เอื้อยบาทเอ้ย
ครับ
เหลียวเบิ้งผิวแดงละเรือ กอดข้อเลยล่ะกอดข้อ เหลียวเบิ้งผิวแดงละเรือ
เดี๋ยวเบิ้งผิวแดงละเลือน
ยามยิ้มกะอิ่มสวง
ยามยิ้มก็อิ่มสู
เอื้อยผู้หน้าผากกวง เอื้อยผู้หน้าผากกวงอย่าไปบายหน้าผากเขา เอื้อยผู้หน้าผากกวง
เอื้อยผู้ดาภาคกวง
หอมสองเทือแน่เป็นหยัง
หอมสองเทือเนี่ยเป็นอย่าง
เอาเลย
โอ้ยโอ้ย บาท มือนี่ตัวต้องขึ้นค่าโตให้อ้ายเด้
บ่
ต้องขึ้นค่าโตให้เด้คันบ่เม่นอ้ายเนี่ยเขาบ่หอมโตเด้
ขนาดอีพี่นี่หอมแก้ม อีพี่นาคอยว่าอย่าคิดพ่อเลย เพิ่นว่าแม่นพวกเจ้าเอาข่อยมาหยังพะนะ
หยองสีหอมจักสองที่
อีกดิ
เอาหยองสีหอมจักสองที่
หยองสีหอมจากสองที่
เอา
สิว่าใดละทางเอื่อย
สิว่าได้ละทางเอื่อย
บ่ว่าดอกจ้า
ขั้นเป็นหยองหอมแล้ว
กันมันหยองหอมแล้ว
ขอบายนมสิได้บอ โมเมน จังสิละหลงตัวเอาตั้งใจละตั้งใจ
บ่แม่นเจ้าของบ่เนาะ
โอ้ยเพิ่นเลยสิมาสอนลูกเพิ่นไปในทางที่บ่ถูก
คอยว่าเจ้าได้เดี๋ยวว่านี่เจ้าอยากไงเนาะ
เออลองเบิ่งแล้ว ค่ำขันค่ำหางขันค่ำไปหางบ่มีนี่นำอย่างเดียวเด้บอยสิริชัย
คอยว่าอันนี้เจ้าคิดเอง
ขั้นหยองขั้นหยองคอหอมแล้ว
กันหยองขอหอมแล้ว
ให้ขอเงินสิได้บ่
ให้ขอเงินสิได้บ่
อันนี้
อายสิไปขอพอ
พอวิทุนเพิ่นสิให้ในมือนี้ดอกทอใด แน่ว่าเว้ากันไว้ คนละหมื่น สิคิวบ่ มาเป็นตัวแล้วเอามักเบ้ารุ่นน้องมักเบ้ารุ่นน้อง
เออเอา
บัดนี้เจ้าเกี่ยวเด้อบัดนี้